สวัสดีครับ Hmee-Auan ชวนลุยวันนี้นะครับ ผมจะพามา รีวิวครับ นี่ครับ บะหมี่ถ้วยร้อน นะครับ ร้อนได้ในตัว ไม่ต้องต้มน้ำ ไม่ต้องเสียบปลั๊กไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะครับ ใช้สารเคมีเมื่อโดนน้ำแล้วก็จะเกิดความร้อน นะเป็นเทคโนโลยีจากต่างประเทศนะแต่ในนี้เมืองไทยก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ ก็มีขายทั่วไปครับ นะครับถ้วยร้อนมีหลายรสชาตินะครับ อันนี้ชาบูน้ำดำ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ ก็ ผลิตที่ ประเทศไทยนี่แหละครับ สมุทรสาคร นะ อันนี้ก็น่าจะรับประทานได้แล้ว เดี๋ยวจะให้ท่านชมกันนะครับ ก็ กินแต่บะหมี่ก็สารอาหารไม่ครบนะครับ ก็เลยต้องมีเนี่ยครับ ปลาราดพริก ปุ้มปุ้ย อีกหนึ่งนะครับเพื่อเพิ่มโปรตีน ให้กับร่างกายนะครับเดี๋ยวแกะเลย โอเค สำหรับสายแคมปิ้งนะครับ สายกางเต็นท์ ไม่อยากจะพกพาอุปกรณ์ เตาแก๊สเยอะๆนะครับ ง่ายๆสะดวกสะดวกเหมาะสำหรับ มือสมัครเล่นนะครับ โอ้โหนะครับ กินได้แล้วครับ อันนี้หน้าตาดีนะครับ เห็นไหมครับ นี่ ก็ เสริมสาหร่ายทะเลลงไปด้วยนะครับ เพื่อให้ได้เกลือแร่หอมครับชาบูน้ำดำครับ เหมือนที่ไปกินตาม ร้านชาบูนะครับ MK ก็มีแล้วเดี๋ยวนี้นะครับ MK ลองดูน้ำก่อน โอเคครับ ชาบูน้ำดำออกหวานๆจะมี เนี่ยครับ น่าจะเป็นเห็ดนะ เห็ดหูหนูป่ะ นะไม่แน่ใจ เราก็ใส่ สลัดทะเลวากาเมะไปด้วยนะ เพื่อเพิ่มคุณค่าทางสารอาหาร แล้วก็ ปลาราดพริกอันนี้ของโปรดเลยครับ ในประเทศเขตแคว้น แดนสยามนะครับ ปลาราดพริก ต้อง ปุ้มปุ้ยเท่านั้นครับ โอเคครับใช้ได้ ร้อนนะครับ <laughs> ดูนะ เส้นก็ไม่ได้เหนียวนุ่มนะครับร่วนๆแต่ก็พอใช้ได้ครับ ในป่าในเขาไม่มีอะไรกิน ก็ทำให้รอดตายไปได้มื้อหนึ่ง รสชาติเข้มข้นครับใช้ได้ นี่ครับ วันนี้เรามีน้ำเสาวรสของดอยคำด้วย เพื่อเพิ่มวิตามินให้กับร่างกายครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตทานก่อนนะครับ เดี๋ยวมารีวิวเรื่องอื่นต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ